สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้มีเหรียญมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณว่า มาทำคลิปพยายามทำคลิปทุกวันนะครับ ก็มีมาแบ่งปันวันละชุด สองชุดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันนะครับ ช่องทางการติดต่อผมให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ลองคำนวณราคาดูเอาเองนะครับว่า คุ้มหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับเหรียญแรกนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ ก็สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ ปีสี่หกนะครับ เหรียญห้าปีสี่หก หนึ่งเหรียญ นี่นะครับ สภาพค่อนข้างจะสวยนะครับ ตามตามคลิปเลยนะครับ พิจารณาตามคลิปเลยนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หก หนึ่งเหรียญ อ่า เดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วก็เหรียญสิบปีสี่หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ อ่า สองเหรียญ เหรียญสิบปีสี่สอง หนึ่งเหรียญ สภาพค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ ปีสี่สอง อ่า ให้ให้ดูให้ดูพิจารณาตามนี้เลยนะครับ สี่สอง อ่ะ มีสี่สามอีกหนึ่งเหรียญ สี่สาม หนึ่งเหรียญนะครับ ดูสภาพเอาเองนะครับ สภาพค่อนข้างจะดีสักหน่อยนะครับ สี่สาม แล้วก็ สี่สี่ สิบบาทปีสี่สี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ไปกันเร็วๆนะครับ มีสี่สี่แล้วก็มีตัวติดอีกหนึ่งเหรียญ สี่สาม ไอ้สามสี่ ขออภัยครับ เหรียญสิบบาทปีสามสี่นะครับ อ่า เหรียญค่อนข้างจะ ชุดหลังๆเนี่ย เหรียญค่อนข้างจะจะดีสักหน่อยนะครับ เนี่ย มีขาแว่นนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ อ่า ให้ดูของแถมก่อน แถมสองเหรียญนะครับ แถมครุฑ อันนี้หนึ่งเหรียญ แล้วก็ครุฑอันนี้อีกหนึ่งเหรียญ แถมนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ มีหนึ่งบาทปีสองเก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นช่อฟ้าสั้น ชัดไหมครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูให้ดูข้างในดีกว่า อ่า ตามนี้นะครับ ช่อฟ้าสั้นหนึ่งเหรียญ โอเคนะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหรียญนะครับ เก้าเหรียญนะครับ ผมขายแบ่งปัน ชุดนี้ขายเหมามีชุดเดียวนะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งพัน ได้หมดนี้เลยนะครับ มีชุดเดียวนะครับ ก็มาทักทายนะครับ ก็จะได้แบบมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับ กระแสค่อนข้างจะ อา อาจจะเงียบไปสักนิดนึงนะครับ ก็มาทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ ทั้งหมดตามคลิปนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทได้เหรียญชุดนี้ไปแล้ว ก็คือได้คลิปนี้ไปด้วย เพราะว่ามีคลิปเดียวมีชุดเดียวนะครับ ดูรีวิวในชุดนี้ได้เลย ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ได้เหรียญแล้วได้คลิปนี้ไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ